ดี๋ยวไม่นานนี้ผมจะให้ท่านได้ดูการประกวด นางงามครั้งแรกของประเทศไทยครั้งแรกของเอเชียด้วยนะครับในการประกวดนางงามท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ประกวดนางงามท่องเที่ยวไทยและนางงามท่องเที่ยวโลกด้วยนะครับจะเห็นอลังการไม่มีช่องไหนที่จะเอามาฉายได้ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมครับแต่ว่ารายการนี้ได้ on air ทางช่องเจ็ดสีไปแล้วยังพอมีเวลานะครับทักทายกันได้อีกสักสายหนึ่ง นะครับศูนย์ สอง ห้า สาม ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เจ็ดนะครับศูนย์ สอง ห้า สาม ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เจ็ดครับศูนย์ สอง ห้า สาม ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เจ็ดขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจขอบคุณทุกสายตาที่ได้กรุณาโทรศัพท์เข้ามาแล้วกรุณาติดตาม <coughs> รับชมนะครับที่เป็นกำลังใจให้แก่กันและกันนะครับ <coughs> สวัสดีครับ เป็นกำลังใจแก่กันและกันสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อำเภออะไรจังหวัดไหนครับ
อยู่กรุงเทพนี่แหละค่ะ
เขตไหนคะ
เขตมีนบุรีค่ะ
มีนบุรีอยู่เพอร์เฟกต์แล้วครับ
ฮัลโหล
อยู่ที่มีนบุรีเนาะ
ค่ะ
ครับเชิญเลยครับ
ก็ รายการนี้เพิ่งมาจัดเหรอคะ
อ๋อแสดงว่าเป็นแฟนสถานีจริงๆเพิ่งมาได้สามวันแล้วครับ
มาแล้วแล้วแล้วรายการอีกรายการหนึ่งข่าวค้นอะไรนั้นหมดไปแล้วเหรอคะ
ช่องไหนครับ
ช่องนี้ล่ะค่ะ
ช่องนี้อ๋ออันนั้นของทางเนชั่นก็จะมีมานะครับเขาก็ยังคงมีอยู่ครับก็แล้วแต่ช่วงจังหวะเวลาไหนมาได้ก็ เข้ามาครับ
อ๋อค่ะ และอันนี้นี่ รายการนี้เกี่ยวกับ อะไรคะพอดีเพิ่งจะเปิดเจอพอดีเลยค่ะเนี่ย
อ๋อเกี่ยวกับ ชื่อรายการว่าคนรักแผ่นดิน
ค่ะ
พูดทุกเรื่องราวที่เป็นเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นในแผ่นดินเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนในแผ่นดินนี้ มีโอกาสได้รับทราบ ข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวไม่ให้สื่อชนิดใดชักจูงให้หลงไปตามคอลัมนิสต์แล้วทำให้คนเนี่ย ฟังผิดเป็นถูกฟังถูกเป็นผิด
ค่ะ
รายการนี้คนทำรายการไม่ได้เป็นคนของใครเป็นคน
ค่ะ
ของแผ่นดิน
อ๋อ เป็นคนของแผ่นดินใช่ไหมคะ
เพราะเราอยู่ในแผ่นดินนี้เราเป็นคนไทย
ค่ะ ก็ ก็ดิฉันก็ว่าว่าทุกวันนี้สื่อสื่อฟังก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยเป็นกลางอะนะคะคือ
นะ ครับ
ความถูกความผิดก็ผิดเป็นถูกถูกเป็นผิดเขียนกัน ก็เลยฟังไม่รู้ว่าชาวบ้านอย่างคนทั่วๆไปฟัง ก็ไม่รู้ว่าถูกผิดกันเป็นยังไงก็เลย
ดูช่องนี้แหละครับจะรู้ดูรายการนี้ครับจะรู้ว่าถูกผิดเป็นยังไง
ค่ะค่ะค่ะก็ก็พอดีเพิ่งเปิดเจอนะคะถ้าไงก็จะติดตามดูไปเรื่อยๆนะคะ
นะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับมินบุรี
ค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับยังพอได้อีกครับท่านผู้ชมครับศูนย์ สอง ห้า สาม ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เจ็ดนะครับศูนย์ สอง ห้า สาม ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เจ็ด ตอนนี้ท่านผู้ชมอยู่ทางสระแก้วอยู่ทางอำเภอเสนาพระนครศรีอยุธยาอยู่ทาง ชลบุรีสมุทรสาคร อยู่เยอะแยะมากมายทั่วสารทิศเลยนะครับนี่คือรายการคนรักแผ่นดินเชิญเลยครับได้สักสายหนึ่งศูนย์ สอง ห้า สาม ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เจ็ดนะครับ ศูนย์ สอง ห้า สาม ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เจ็ดเราพบกันจันทร์ถึงศุกร์นะครับเวลา สองทุ่มสิบห้านาทีโดยประมาณไปจนถึงสี่ทุ่มนะครับเชิญเลยครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ช่วงนี้เรากำลังจะปรับปรุงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับอำเภออะไรจังหวัดไหนครับ
อ่าอยู่ปากเกร็ดเนี่ยค่ะ
อยู่ปากเกร็ดเชิญเลยครับ
ค่ะ ชอบชอบดูรายการแบบนี้ค่ะ
โอ้ชอบดูรายการแบบนี้เนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ช่องนี้ อันนี้เพิ่งจะมีเมื่อวานนี้ก็ดู
อ๋อ
วันนี้รีบกลับมาดู
อ๋อแล้วเป็นไงบ้างครับ
ชอบค่ะที่ชอบค่ะ
ดูแล้วมีความสุขนะ
ถูกใจมีความสุขค่ะ
ถูกใจ มีความสุข
ชอบค่ะเพราะเพราะว่า ช่องช่องอื่นบางที ไม่มี
ไม่มีเนาะ
ไม่มีแบบนี้
ช่องอื่น
ค่ะอันนี้
ช่องอื่น
ชอบดู
ไม่มีเนาะอืม
ไม่ ไม่มีค่ะ อันนี้ดูแล้ว อยากดูอะค่ะ
ดูแล้วอยากดูเนาะ
ชอบดูต้องรีบกลับมา
ขอบคุณมากมากเลย
ค่ะอยากอยากอยากดูนะคะ
นะ
เป็นกำลังใจให้
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวจบอันนี้ก็จะมีรายการ
ใช่ก็จะมีรายการต่ออีกครับ
ข่าวค้น ดูเหมือนกันค่ะชอบค่ะ
ครับ ขอบคุณนะครับ
วันไหนไม่มีนี่ไม่สบายใจ
ไม่สบายใจอ้าว
ใช่ค่ะ อยากดูทุกวัน
อยากเจอทุกวันก็เว้นให้ผมพักบ้างเสาร์อาทิตย์นะฮะ
เอ่อเป็นรายการที่ดีค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ ขอบพระคุณนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ่ะอีกสักสายหนึ่งอีกสักสายหนึ่งถือสายรออยู่ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ มีสายรออยู่อีกเยอะมากเลยนะครับก็แจ้งมาข้างใน ขึ้นในหน้าจอคอมพิวเตอร์มาเป็นพรวนอย่างกับเครื่องบินลงสุวรรณภูมิเลยเห็นว่าอย่างนั้น นะครับเรดาร์จับบอกว่ายังกับเครื่องบินลงสุวรรณภูมิเลยมาจ่อคิวกันเป็นนะครับเอ้าสายติดขัดข้องทางเทคนิคยังไงได้ครับได้อีกสักสายหนึ่งยังพอไหวนะครับสั้นๆทักทายกัน นะครับยังพอไหวอ้าวสายหลุดไปแล้วเหรอ อ่ะไม่เป็นไรนะครับศูนย์สองนะถ้าจำไว้ก็แล้วกันจดไว้ที่ฝาบ้านก็ได้ถ้าไม่มีฝาบ้านก็จดไว้หลังพ่อบ้านนั่นแหละ ศูนย์สองห้าสามศูนย์หกหนึ่งเก้าเจ็ด โอเคท่านผู้ชมครับหมดเวลาพอดีเนาะ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ใครที่ไม่เคยเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ ไม่เคยถามหามัวแต่ทำงานทำการทอดทิ้งท่านเหล่านั้นอย่าให้อยู่เดียวดาย ไปเยี่ยมเป็นเยือนกันบ้าง ใครที่ไม่ได้มีโอกาสเลี้ยงดูพ่อแม่จะมากหรือน้อยก็เลี้ยงดูพ่อแม่ผู้บุพการี มงคลสามสิบแปดประการนี่คนไทยเราควรจะรู้สิ่งที่สำคัญประการนั้นสำคัญที่สุดก็คือการเลี้ยงดูผู้บุพการี อย่าทิ้งลูกอย่าทิ้งเมียนะครับนี่ยกเว้นเว้นว่าไปเอาเมียคนอื่นเขาแล้วก็ควรจะทิ้งซะเพราะไม่ใช่เมียเรา <laughs> นะครับรักประเทศไทยรักในหลวงอย่าหวงความดีเริ่มต้นเดี๋ยวนี้ทำความดีให้กับสังคมนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ
แผ่นดิน ของเรา ย่อมเป็นของเรา ชาติไทย ไกลไกล ต้องเป็นของเรา ชาติไทย เลือดไทยไหล ลมลงดิน ใครหมิ่นศักดิ์ศรี คนไทย ต้องมีวันสักวัน ให้ไทยล้างใจ อัปรี แผ่นดิน ของเรา